การเจรจาหยุดยิงกฎนี้ กัมพูชาหรือเขมรจะเคารพและบังคับใช้ไปได้นานแค่ไหนนะครับเพราะว่าหลังเที่ยงคืนมาจนเช้ามืดของเมื่อวานนี้ก็ มีการยิงก็คือละเมิดกฎจริงๆซึ่งรัฐบาลไทยก็ได้มีการทำหนังสือถึงสหรัฐจีนรวมไปถึงอาเซียนรายงานไปตามข้อเท็จจริงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แน่นอนครับผมเชื่อว่าก่อนจะถึง deadline นะก็คือคืนวันที่28นะเที่ยงคืนคือจะต้องหยุดยิงนะครับตาม ที่ตามข้อตกลงที่ได้ไปทำกันที่มาเลเซีย นะแต่คุยกันตอนบ่ายนะครับเหลือเวลาอีกหลายชั่วโมงมากถ้าจำกันได้ ก็เป็นการช่วงชิงสมรภูมิที่สำคัญ ก่อนจะถึงเที่ยงคืนเนี่ยนะครับมันเดือดมาก กัมพูชามีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพลทั้งหมดที่มีโดยเฉพาะกองพล BHQ ซึ่งกองพล BHQ นี่เป็นไม้ตายของฮุนเซนนะครับเพราะเขาเป็นองครักษ์ข้างกายของฮุนเซนค่อนข้างจะมีความเชี่ยวชาญนะในเรื่องเทคโนโลยีทันสมัยและการรบในเมืองแต่เมื่อมาอยู่ท่ามกลางป่าเขาในชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยชำนาญมากจึงมีการพ่ายแพ้ แต่ว่าไทยเราเองก็เสียชีวิตไปเยอะมากนะครับเพราะว่าเมื่อมันมีการนำใช้กำลังถึงขีดสุดเนี่ยนะครับเราเองก็ต้องประสานทัพอากาศนะโดยการใช้ F16 เนี่ยหย่อนไข่อยู่หลายครั้งเหมือนกันจนกว่าจะถึงเที่ยงคืนพอเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็ค่อยๆเงียบสงบลงจนมามีปัญหาตอนเช้ามืดเนี่ยนะครับที่มีรายงานว่ามีการยิงอีกก็เป็นการละเมิดกฎจริงๆ ทีนี้เนี่ยหน่วยงานที่หรือว่าหน่วยทหารที่หลายคนพูดถึงเพราะมีรายงานข่าวออกมาจากฝ่ายความมั่นคงชัดเจนนะครับว่าเป็นฝ่ายที่เขาเรียกว่าขึ้นแนวหน้าก่อนจะถึงเที่ยงคืนไม่กี่นาที พลีชีพแล้วก็เขาเรียกว่าบวกกับทหารเขมรเนี่ยนะครับจนแตกกระเจิงและสามารถยึดปราสาทตาควายซึ่งเป็นสมรภูมิที่สำคัญได้จนสำเร็จไปนะครับคือ ทหารราบนะครับกรมทหารราบที่31รักษาพระองค์เนี่ย อันนี้แหละเป็นหน่วยงานสำคัญมากเป็นหน่วยงานที่เข้ามาเสริมกำลังหน่วยทหารรบพิเศษนะแล้วก็มีการยอมแลกสมรภูมิตาควายในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะถึงเดดไลน์หยุดยิงคือเที่ยงคืนนะก็ยึดคืนปราสาทตาควายได้สำเร็จนะครับเนี่ยครับคือทหารร31รอมีการเข้าเสริมกำลังทหารหน่วยรบพิเศษในสมรภูมิปราสาทตาควายช่วงโค้งสุดท้ายเมื่อคืนวันที่28กรกฎาคมก่อนเที่ยงคืน ร31รอเนี่ยนะครับเป็นหน่วยที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์หรือบิ๊กปูผู้บัญชาการทหารบกเติบโตมาในสายงานนี้ในอดีตนะแล้วก็มีการผนึกกำลังกับทหารอากาศทัพอากาศอย่างใช้ F-16 เนี่ยทิ้งระเบิดในคืนนั้นเพื่อตัดเส้นทางการส่งกำลังบำรุงและก็ฐานยิงปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาที่มีการใช้กำลัง BHQ หรือองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนเนี่ยเข้ามาช่วยสุดท้ายไทยสามารถยึดคืนได้สำเร็จนะครับคุณผู้ชมทำให้ร31รอนี่เป็นที่โจษจันและพูดถึงอย่างมาก ลองไปดูข้อมูลนิดหนึ่งนะครับว่าหน่วยทหารหน่วยนี้เนี่ยมีที่มาที่ไป อะไรยังไงบ้างร31รอหรือกรมทหารราบที่31รักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีนะครับเป็นฮีโร่ของคนไทยในตอนนี้ นะที่สำคัญคือมันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่ออกมาบอกว่ามีการแลกกับการยอมพลีชีพเพื่อแผ่นดินนะครับโดยการเอาตัวเองเนี่ยออกจากที่กำบังในนาทีสุดท้ายเพื่อเปิดเผยตัวตนให้โดรนของศัตรูเนี่ยบินมาจับสัญญาณชีพของตัวเองยอมเสี่ยงเอาชีวิตเข้าแลกเอาชีวิตเป็นเดิมพันจนทำให้ได้รับบาดเจ็บไปหลายนายเพื่อที่จะให้เพื่อนทหารไทยที่เหลือเนี่ยยิงโดรนเหล่านั้นของศัตรูเนี่ยตกไปผลักดันทหารศัตรูออกไปจากแผ่นดินแล้วนำธงไตรรงค์เนี่ยชักขึ้นสู่ยอดเสาบนพื้นที่ปราสาทตาควาย กรมทหารราบที่31รักษาพระองค์นะครับมีชื่อเต็มว่ากรมทหารราบที่31รักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นหน่วยทหารของกองทัพบกไทยขึ้นตรงกับกองพลที่1รักษาพระองค์ครับตั้งอยู่ที่ ถนนพิชัยดาบหักอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นหน่วยทหารที่มีชื่อเสียงในฐานะหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วครับภายใต้กองทัพบกไทยทำหน้าที่ด้านความมั่นคงและการปกป้องราชวงศ์ตามภารกิจของหน่วยรักษาพระองค์ มีหน่วยรบทั้งหมด3กองพันคือกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่31รักษาพระองค์กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่31รักษาพระองค์และกองพันทหารราบที่3โดยเฉพาะร31พัน3รอหรือกองพันทหารราบที่3เป็นหน่วยทหารที่มีชื่อเสียงครับเพราะเคลื่อนที่เร็วพร้อมปฏิบัติการในพื้นที่เป้าหมายด้วยกำลังรบพร้อมตอบสนองในเวลาอันสั้นทำหน้าที่ด้านความมั่นคงและการปกป้องราชวงศ์ตามภารกิจของหน่วยรักษาพระองค์ครับนี่สมณนามเขาเนี่ยคือกองพันทหารเสือและกองพันมรณะแล้วก็ยังมีอะไรนะมอตโต้ของเขาเหรอยอมตายดีกว่าเป็นทาส นี่ครับคือไม่ใช่ธรรมดานะครับหน่วยค่ายทหารนี้เนี่ยเป็นที่ยอมรับนะในส่วนของกองทัพ ขณะที่ ผลการเจรจาหยุดยิงนี่จะทำได้จริงไหมเนี่ยไอ้7ข้อเนี่ย นะหยุดยิงห้ามยิงประชาชนหยุดเพิ่มเติมกำลังห้ามเคลื่อนย้ายกำลังอำนวยความสะดวกในการส่งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจัดตั้งชุดประสานงานและก็รอหารือ GBC ในวันที่4สิงหาคมนะ ทำได้ไหมไม่รู้ครับแค่ หยุดยิงนี่ก็ละเมิดแล้วนะที่สำคัญคือเป็นการประกาศชัยชนะครั้งสำคัญของกองทัพไทยนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้สบทก.มีการประกาศว่ากองทัพไทยยึดจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญได้ทั้งหมด 11 จุด 1 คือภูมะเขือ 2 ช่องอานม้า 3 ปราสาทตาเมืองทมและตาควายช่องบกโดนตวนสัตตาสมช่องจอมช่องสายตะกูพระวิหารพลานยาว นี่ครับเมื่อวานนี้มีการแถลง 11 จุดนี้ออกมาและข่าวดีอีกหนึ่งข่าวก็คือพี่เล็กวาสนานานุ่วมนี่ประกาศนะครับบอกว่าทหารไทยได้มีการล้อมรั้วลวดหนามปราสาทตาเมืองทมแล้วปิดทางขึ้นฝั่งเขมรหลังทหารไทยเนี่ยยึดได้เบ็ดเสร็จ เนี่ยตามคำเรียกร้องคือยึดแล้วนะแล้วก็ฮุนเซนก็เห็นว่ามีการโพสต์นะครับเมื่อวานเนี่ยบอกว่าอะไรเนี่ยทำงานแทบจะไม่ได้นอนนะเพื่อให้ข้อตกลงหยุดยิงได้เดินหน้าต่อแล้วก็ไม่เกิดเหตุปะทะอีก เนี่ยครับเขาโพสต์ Facebook นะบอกว่าแทบจะไม่ได้พักผ่อนนะหลับไปเพียงแค่2ชั่วโมงเอง ฮุนเซนโพสต์บอกว่าเขาเริ่มปฏิบัติภารกิจตั้งแต่เที่ยงคืนของ28กรกฎาคมและทำงานต่อเนื่องจนเข้าสู่วันที่29ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้หยุดพักครับผลักดันให้ข้อตกลงหยุดยิงได้รับการปฏิบัติอย่างจริงจังและป้องกันไม่ให้สถานการณ์กลับมารุนแรง นี่ นะบอกทำทุกอย่างเพื่อให้ข้อตกลงหยุดยิงประสบความสำเร็จเพื่อให้สงครามยุติและถูกแทนที่ด้วยสันติภาพพร้อมกับชื่นชมกองทัพทั้งไทยและกัมพูชาในการสานต่อกระบวนการสันติภาพอย่างเป็นรูปธรรม นะนี่แต่ก็ยังมีการละเมิดอยู่นะครับ ที่สำคัญคือมันมีประเด็นเรื่องเฉลยศึกด้วยนะ คือจู่ๆเฉลยศึกก็ยอมมอบนะ18คนเห็นว่าที่ ซัมแต่นะหลังจากทหารไทยเนี่ยบุกเข้าไปยึดได้ก็พบว่ามีเฉลยศึกนะครับ18นายนะ วางอาวุธชูมือขึ้นหัวเลยยอมสยบให้กับทหารไทย เนี่ยครับทหารไทยเข้าควบคุมพื้นที่ที่ซัมแต่ศรีสะเกษนะและเข้าควบคุมตัวทหารเขมร18นายพบเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนี่ย2นายพร้อมอาวุธปืนครับโดยทหารกลุ่มดังกล่าวเนี่ยยอมจำนนวางอาวุธไม่ขัดขืนเนี่ยครับก็เดี๋ยวรอตามมนุษยธรรมนะเห็นว่ามีการให้ข้าวให้น้ำกินด้วย นี่ครับสุดยอดจริงๆพระเอกนะครับสำหรับทหารไทยและกองทัพไทยเนี่ย ล่าสุดกองทัพอากาศบ้างเป็นอีกหนึ่งฮีโร่นะครับกองทัพอากาศนี่นะแล้วก็เป็นครั้งแรกนะถ้าใครตามข่าวก็คงจะทราบว่าในการใช้เครื่องบินรบขับไล่กริพเพนนี่หย่อนไข่ลงไปที่การสู้รบบนภาคพื้นทั่วโลกก็ฮือฮานะสวีเดนเขาก็เฮ้ยทำได้ด้วยเหรอมันเป็นยังไงมีศักยภาพไหมก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง หน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังการประสบความสำเร็จในการทำให้ประเทศไทยนี่คว้าชัยชนะในการรบในศึก ปราสาทตาเมืองทมที่ก็สูญเสียทหารไปเยอะ กองทัพอากาศประกาศยืนยันนะครับบอกว่าเครื่องบินรบกองทัพอากาศเนี่ยปลอดภัยทุกลำและยังคงเตรียมพร้อมปฏิบัติภารกิจปกป้องแผ่นดินหากอธิปไตยของชาติถูกคุกคามนี่ ในส่วนของกองทัพอากาศ นะครับที่สำคัญคือ ตัวคุณภูมิธรรมกับ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับก็เป็นอีกสองคนคีย์แมนที่ ต้องกำกับดูแลสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้น่าสนใจคุณภูมิธรรมก็มีปะทะคารมกับสื่อเล็กน้อยส่วนบิ๊กเล็กนี่ก็ตัดพ้อหน่อยๆนะบอกว่ามีใบสั่งอะไรหรือเปล่าทำไมถึงเหมือนไปรับเงื่อนไขเขามานะแล้วใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรยังไงนานาชาติเข้ามากดดันเกินไปไหมลองฟังครับ
มันไม่หยุดหรอกครับ แล้วก็คนที่ตายคนที่เสียหายเวลานี้คือประชาชนแสนกว่าคนที่อยู่ข้างนอกแล้วก็กำลังทหารที่เสียชีวิตลงนะครับผมอยากให้ใช้สติในการพิจารณาแล้วก็ดูว่าการที่ทำเหล่านี้มันยุติความเสียหายนั่นคือการยุติหลายๆอย่างที่จะเป็นเงื่อนไขในการคุยกันนะครับเชิญครับเชิญครับ
ในระดับพื้นที่อะค่ะเหมือนว่ามีการเรียกร้องว่าอยากจะให้รัฐบาลนะคะยกระดับการเรียกร้องความเสียหายจากกัมพูชา ว่าเป็นเรื่องของอาชญากรรมสงครามอะไรต่างๆ
อันนั้นเป็นเงื่อนไขการหยุดยิงไม่ได้หมายว่าการหยุดเงื่อนไขที่จะเป็นคดีหรือเป็นอะไรนะครับการหยุดยิงคือการยุติเมื่อให้เกิดความเสียหายมากไปกว่านี้แล้วคุยกันนะครับซึ่งอันนี้เราได้มอบให้ทางระดับกลไกทวิภาคีไม่ได้ต้องการให้ประเทศอื่นเข้ามาแต่ประเทศอื่นจะเป็นผู้ตามสังเกตการณ์และเป็นผู้มี เป็นพยานในการเกิดขึ้นนะครับขณะนี้ ปัญหาต่อไปนี้คือการคุยกันนะครับโดยไม่มีเสียงปืนที่ทำลายไปทุกวันนะครับถ้ายังคุยกันในขณะที่มีการยิงที่ไหนก็ไม่มีใครก็ทำได้แล้วก็มันจะทำให้ ความสูญเสียประชาชนกับพี่น้องชายแดนที่ได้กระทบ ผมไปเยี่ยมมาดูทุกคนไม่สบายใจเลยนะครับการอยู่เขาเรียกว่ารัฐบาลดูแลเขาดีในเรื่องอาหารการกินที่พักอาศัยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเขาก็ยังคิดถึงบ้านเขายังคิดถึงความเสียหายที่จะกระทบถ้ายังยิงกันต่อไปเนี่ยผมคิดว่ามันมีแต่ซากปรักหักพังมันเหมือนยูเครนกับรัสเซียนะครับเพราะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันมีแต่ซากปรักหักพังแต่ว่าในการคุยหลายที่เขาจบลงได้ก่อนจบแล้วจบเลยไหมก็ต้องไปดูกันในรายละเอียด
ว่าเราเดินหน้าเอาผิดกัมพูชาอย่างเต็มที่ในเรื่องของการละเมิด
เดี๋ยวรอให้คุยกันครับรอให้คุยกันก็ใครทำอะไรไว้ก็คงต้องรับผลตรงนั้นแต่นี่เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันทุกฝ่ายนะครับโอเคนะครับ
แล้วจะคุยยังไงในเมื่อทางรัฐบาลไปเจรจาไม่มีเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งท่านจะให้เขาคุยยังไง
ถ้า ท่าน เงื่อนไขที่ผมไปเนี่ยผมถือเงื่อนไขของกองทัพบกไป6ข้อก็อยู่ในนั้นกองทัพบกทราบนะครับท่านถามดูนะครับไม่จำเป็นต้อง
การถอนอาวุธออกจากพื้นที่ชายแดนปรับกำลังพลเรียกร้องให้กัมพูชารับผิดชอบที่
ทำไม ท่านใจเย็นท่านใจเย็นๆท่านใจ
ประชาชนของเราท่านยื่นเงื่อนไขไปไหม
เย็นๆคิดถึงผลประโยชน์ประเทศชาติและกองทัพบกที่ออกมาพูดเนี่ยได้มาเสนอเนี่ยก็คือเสนอในเงื่อนไขที่เรารับได้ที่จะอยู่แล้วก็เจรจากันต่อนะครับทั้งหมดของกองทัพบกโดยที่รัฐมนตรีกลาโหม รักษาการอยู่ด้วยเนี่ยผมได้เสนอนี้เข้าไปในที่ประชุมซึ่งก็ที่ประชุมก็ยอมรับว่า 6-7 ข้อที่รัฐมนตรีที่ทางกองทัพบกและก็ทางกองทัพเสนอมาเนี่ยอยู่ในนั้นหมดครับก็ท่านลองไปถามข้อปรึกษา
รัฐบาลกดดันเรื่องภาษีใช่ไหมคะเอาภาษีไปผูกคอกองทัพใช่ไหมคะภาษีกองทัพนะคะมันเกี่ยวไหม
นี่ท่านทำหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพื่อได้ข้อความหรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดัน
ใช่ ก็ต้องถามแล้วมันจริงไหมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องภาษี
ผมพอแล้วครับไม่คุยด้วย
ท่านมาชี้แจงก่อนค่ะว่าที่ท่านตัดสินอย่างนี้เพราะเรื่องภาษีของทรัมป์
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ